안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง IVE กันนั่นก็คืออีซอนะครับมักเน่น้อยสุดสวยสุดน่ารักของวง IVE นั่นเองในตอนนี้นะครับได้มีประเด็นเกิดขึ้นของทางชาวเนติเซนเกาหลีที่ออกมาโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องราวของปิกาจูแล้วก็อีซอนะครับซึ่งในรายการนี้เนี่ยอีซอเธอก็ได้บอกเอาไว้แล้วว่าเธอนั้นเนี่ยเพิ่งจะรู้จักปิกาจูตอนนี้เธอรู้จักแล้วว่าปิกาจูคืออะไรในรายการ Never Now นะครับ wonyoung เนี่ยได้มีการพูดถึงว่าลุคของอีซอที่แต่งตัวมาถ่ายรายการครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนปิกาจูเลยน่ารักมากๆอีซอของเรานะครับก็แต่งตัวด้วยชุดลุคสีเหลืองแล้วก็มีการถักผมเปียพร้อมกับนำเอาเชือกเนี่ยมาถักกับผมด้วยนะครับให้เห็นเป็นสีเหลืองสวยน่ารักมากๆเลยจริงๆและหลังจากที่ wonyoung นะครับพูดประโยคนี้จบไปอีซอเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาต่อเลยว่าอ๋อฉันรู้จักปิกาจูแล้วฉันรู้จักเรื่องนี้เลยเพราะว่าขนมปังที่โด่งดังมากๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีไวรัลขนมปังที่เป็นของโปเกมอนเนี่ยออกมาทั่วเกาหลีเลยแล้วก็มีคนเนี่ยพยายามตามหาตามซื้อมากันมากๆในนั้นเนี่ยนอกจากจะมีขนมปังสุดอร่อยแล้วก็จะมีของที่ระลึกนะครับที่เกี่ยวกับโปเกมอนเนี่ยให้เรานั้นได้เก็บสะสมด้วยแล้วก็เป็นไวรัลไปทั่วเกาหลีเลยเหล่าดาราศิลปินไอดอลเนี่ยก็ตามหาซื้อกันนะครับเพื่อจะมาเก็บสะสมไว้รวมไปถึงคนอื่นๆคนทั่วไปเด็กวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ตามหาอยู่เช่นเดียวกันอีซอก็เลยบอกว่าเธอรู้จักโปเกมอนปิกาจูเนี่ยจากขนมปังที่เป็นไวรัลโด่งดังนี้และทันทีที่แฟนๆนั้นนำเอาช็อตนี้ของอีซอเนี่ยไปลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็มีคนนั้นออกมาตั้งข้อสงสัยกันว่าปิกาจูที่โด่งดังไปทั่วโลกการ์ตูนในตำนานที่โด่งดังไปทั่วโลกนั้นอีซอไม่รู้จักจริงๆหรอว่าตัวการ์ตูนปิกาจูนั้นมาจากการ์ตูนเรื่องโปเกมอนและปิกาจูเนี่ยก็โด่งดังมากๆเลยและทันทีนะครับที่มีคนให้ความสนใจเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นต้องออกมาสงสัยแล้วก็ออกมาโต้เถียงกันบางคนนะครับก็บอกว่าอีซอนั้นเธอฝึกมาตั้งแต่เด็กมีเวลาใช้ชีวิตของวัยรุ่นปกติที่น้อยมากๆและอีซอเนี่ยก็ยังอายุน้อยมากๆเลยดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่เธอนั้นอาจจะไม่ได้ดูการ์ตูนหรือว่าไม่ค่อยรู้จักตัวการ์ตูนบางคนก็บอกว่าอีซอนั้นถ้าเทียบอายุตอนนี้เธอก็ยังดูเด็กมากๆและแน่นอนว่าเธอนั้นก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กดังนั้นเวลาที่เธอจะว่างไปดูการ์ตูนหรือว่าจะตื่นเช้ามาดูการ์ตูนเหมือนเด็กๆเหมือนเราตอนเด็กๆที่ต้องตื่นมารอ Modern Nine TV นะครับช่วงประมาณ6โมง7โมงเนี่ยก็เป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆแน่นอนดังนั้นอีซอจะไม่รู้จักปิกาจูเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลยและก็ยังมีนะครับแฟนๆที่บอกว่าเธอเพิ่งจะอายุแค่ 14-15 ปีเองจะอะไรกันมากมายกับความคิดของเธอปล่อยให้เธอนั้นเป็นเด็กแบบนี้ต่อไปใส่ซื่อแบบนี้ต่อไปจะดีกว่าอย่าไปพยายามบังคับให้เธอเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าวัยเลยแฟนๆบางส่วนก็ยังบอกอีกเช่นเดียวกันนะครับว่ามีคนอีกมากมายไม่ได้มีเพียงแค่อีซอเท่านั้นที่ไม่รู้จักตัวการ์ตูนในเกมหรือว่าตัวการ์ตูนตัวละครในการ์ตูนยอดนิยมต่างๆอย่างปิกาจูหรือว่าโปเกมอนรวมไปถึงการ์ตูนเรื่องอื่นๆอีกดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่อีซอจะไม่รู้จักปิกาจูถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ มากๆแต่ว่าอีกฝั่งตรงข้ามนะครับก็ต่างออกมาพูดกันว่ามันแปลกมากๆที่เธอนั้นจะไม่รู้จักปิกาจูขนาดน้องของฉันที่อายุเพิ่งจะ 12 ปี 13 ปีเนี่ยยังรู้จักปิกาจูเลยหรือว่าเธอนั้นแค่พูดเล่นตามสคริปต์ไปเท่านั้นบางคนก็บอกว่าเธอนั้นเล่นบทไร้เดียงสาได้ดีเกินไปปิกาจูหรอที่เธอนั้นจะไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้เลยไม่เอาแบบนี้นะและก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าฉันไม่แน่ใจจริงๆว่าเธอนั้นจะรู้จักปิกาจูมาก่อนที่จะมีไวรัลขนมปังหรือเปล่าแต่ว่าในตอนนี้เธอสวมบทบาทของความเป็นเด็กมากเกินไปเข้าใจว่าเธอนั้นกำลังอยู่ในชั้นมัธยมต้นแต่อีกไม่นานเธอก็จะก้าวเข้าสู่มัธยมปลายแล้วฉันคิดว่าแนวคิดแบบนี้ที่ดูเป็นอะไรเด็กๆนั้นทางค่ายวางให้เธอมากเกินไปซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตเกาหลีกำลังเถียงกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่อีซอนั้นเนี่ยไม่รู้จักปิกาจูและกำลังมารู้จักจากไวรัลขนมปังโปเกมอนซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับที่ชาวเน็ตเนี่ยจะมาเถียงกันกับเรื่องนี้ทั้งที่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยมาบอกเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะรู้จักปิกาจูหรือว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้จักตัวละครในการ์ตูนหรือว่าเกมถึงแม้ว่าการ์ตูนหรือว่าเกมนั้นเนี่ยจะโด่งดังมากๆก็ตามสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งอีซอแล้วก็สาวๆวง IVE นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่ชาวเน็ตนั้นกำลังเถียงกันแล้วก็ตั้งข้อสงสัยกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยหรือว่ามีใครเนี่ยที่เพิ่งจะรู้จักปิกาจูไม่นานมานี้หรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง